สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว BMW Motorrad เปิดตัว Riding Together Demo ในอิตาลี BMW Motorrad ความภาคภูมิใจในตัวเอง ตัวเลือกรถที่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับ มีสำหรับผู้ขับขี่ทุกประเภทนะครับผม เรียกกันว่า BMW คืออัญมณีอุตสาหกรรมจักรยานยนต์ของเยอรมันเลยก็ว่าได้ครับ ในอิตาลีเองนะ BMW ก็ได้เปิดทัวร์สาธิตที่เรียกว่า Riding Together นะครับผมซึ่งจัดแสดงรุ่นต่างๆ มากมายนะครับ ทัวร์นี้จัดขึ้นในระดับประเทศนะครับผมเพื่อให้ผู้มีโอกาสของหลายๆ คนที่จะเป็นลูกค้านะครับได้ทดลองใช้จักรยานยนต์ในฝันของเรา เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบโมเดลเลยก็ว่าได้ครับ กลุ่ม BMW เนี่ยประกอบไปด้วยนะครับผมกลุ่ม Adventure Roadster Heritage และ Sport นะครับผมแน่นอนครับโมเดลเรือธงต่างๆ ก็นำมาทดสอบด้วยเช่นกัน เช่น จี สาม อาร์ ที่เป็นมิตรกับมือใหม่นะครับผมรวมไปถึง อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส นะครับผมรถระดับ Adventure ที่เรียกได้ว่าที่สุดของ Adventure นะครับผมและรถชั้นนำอย่าง เอส หนึ่งพัน อาร์ นั่นเองนะครับ BMW Motorrad Riding Together นะครับผมไม่เพียงแต่จะให้ทดสอบด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับผมยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องต่างๆนะครับเกี่ยวกับรุ่นนั้นๆด้วยนะครับผมโดยข้อมูลนะครับผมจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคนะครับของ BMW เนี่ยมาตอบคำถามแล้วก็ไขข้อกระจ่างให้แก่คนที่เข้ามาร่วมงานนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมทีมงานยังจะจัดแสดงอุปกรณ์เสริม เครื่องแต่งกายทางเทคนิคนะครับผมรวมไปถึง Riding Gear และบริการหลังการขายของ BMW Motorrad นะครับผมทั้งภายในบริษัทอีกด้วยนะครับผม BMW Motorrad Riding Together นะครับผมเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมและจะดำเนินไปจนถึงเดือนตุลา สองพันยี่สิบสอง นะครับผมและในส่วนของ session ถัดไปนะครับผมในวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนะครับผมและงานเนี่ยก็ยังอยู่ในอิตาลีนั่นแหละครับผม เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลดีๆนะครับผมเกี่ยวกับสาวก BMW เลยนะก็ว่าได้ครับผมและใครชอบรุ่นไหนรุ่นอะไรก็สามารถไปทดลองกันได้นะครับย้ำอีกทีนะครับว่างานนี้จัดที่อิตาลีนะครับผมไม่ใช่ประเทศไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมแมนไอรายงาน